ซึ่งมั่นใจว่าถ้าเดินทั้งหมดรูทเนี้ยตายแน่นอน ตายแน่นอน ตอนนี้อยู่ที่รถไฟอีกแล้วนะคะ เป็น Chaya's Weekend อีกสักหนึ่งตอนที่ยังอยู่ในเกาหลีนะ วันนี้จะไปเที่ยวแถวสถานีฮันอกค่ะ ตอนนี้เดินออกมาจากสถานีจองโนสามกลางนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปไหน ก็คือขี้เกียจเปิด map เพราะวันนี้มีนัดกับเพื่อนใกล้ๆนี้ ไม่อยากเที่ยวที่ที่เคยไปก็เลยลงมามั่วๆเพราะเป็นทางไปบ้านเพื่อนนะคะ บอกตรงๆว่าไม่รู้จะไปไหน สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดก็คือเดินตามผู้คนออกมา ไม่ว่าใครจะไปไหนเราก็จะเดินตามไปด้วยทางของคนที่แบบคนเยอะๆแปลว่าที่นั่นจะเป็นที่ฮิต อันนี้เป็นการแบบมั่วสุดๆไปเลย เมื่อกี้เดินออกมาจองโน3ทางออก9เดี๋ยวมาดูกันว่าทางออก9จะมีอะไร ทางออก9แล้วก็ข้ามถนนมานะคะ ตามผู้คนเหมือนกัน การท่องเที่ยวไม่ต้องมี plan มาก มี plan มากแล้วมันเบื่อ แต่ถ้าไม่มี plan ก็คือเที่ยวตามตัวเองเราอาจจะเป็นคนเปิดทริปคนแรกก็ได้แล้วก็แบบเราอาจจะเป็นคนแรกที่ได้แนะนำสิ่งดีๆก็ได้ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มีผู้สูงอายุเยอะมากเลย แล้วก็มีการเปิดแผง วันนี้วันเสาร์คิดว่าเขาคงอนุญาตให้ขายของบนถนนนะเยอะมากแบบของมือสองให้อารมณ์เหมือนบ้านเราเรียกว่าอะไรอะของผม โอเค ไปเจอกันจุดต่อไปจ้ะหลังจากที่เดินมาสักระยะหนึ่งก็คือหิว คิมบับสักหนึ่งแท่งอยู่ที่ประมาณ 70 บาท หลังจากกินดีอยู่ดีมาหลายมื้อก็ต้องเริ่มประหยัดบ้าง ร้านของเกาหลีเขาจะให้น้ำฟรีนะคะ ถ้า ก็เดี๋ยวประหยัดค่าน้ำได้เยอะเลย หิวน้ำมาก กิมจิ ดีไหมไม่มีน้ำจิ้มให้นะ หลังจากที่เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็เจอพระราชวังสักอันหนึ่ง ยังไม่รู้ชื่อ เดี๋ยวจะไปหารายละเอียดนิดนึงว่าที่นี่คืออะไร ข้างๆมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะ โอเค ตรงนี้ก็จะชื่อเทปโกพาร์คสวนสาธารณะทับโก TAPGOL นะคะ เป็นสถานที่ที่เขาปรับปรุงใหม่ เพื่อให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจเป็นสวนสาธารณะ แต่ว่าเหมือนก่อนหน้านี้สมัยที่มีสงคราม พื้นที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่จุคนประมาณ 3,000 คน เหมือนเป็นสถานที่น่าจะแบบหลบภัยสงคราม จุเขาบอกว่าเป็นสถานที่แห่งความสงบสุข ร่มรื่นร่มรื่นทุกคน การที่เราเดินออกมานอกสถานีรถไฟก็คือเรื่องดีๆ อย่างน้อยเราก็ได้ชมบ้านชมเมืองหรือว่าชมอะไรที่เราไม่เคยเห็นเนาะ ในสวนสาธารณะแห่งนี้จะมีเหมือนโบราณสถานอยู่ด้วยนะคะ ที่อายุยาวนานแบบ 100 ปีอัพตั้งแต่ปี 1900 อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นสถานที่ที่สำคัญ แต่ว่าไม่ได้รู้รายละเอียดมากนัก อันนี้แนะนำสำหรับคนที่มีเวลาว่างๆเลยนะ ขึ้นจองโนสามกาทางออก9แล้วเดิน คือจากตรงนี้สามารถไปที่ต่อไปได้ก็คือหมู่บ้านฮันอกวิลเลจประมาณครึ่งชั่วโมงเดินถึง แล้วจากฮันอกวิลเลจถ้าเดินเสร็จมันจะเป็นอินซาดงใช่ไหม อินซาดงแล้วก็ไปพระราชวังเคียงบก ซึ่งมั่นใจว่าถ้าเดินทั้งหมด route เนี้ยตายแน่นอน ตายแน่นอน แต่อันเนี้ยสำหรับคนว่างมากๆอย่างเรานะ ก็ใครเปิดมาเจอ Chaya's Weekend เป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้คือตะโกนได้เต็มที่เพราะว่าอยู่คนเดียว เดินต่อ อย่าลดละ คลิปนี้ต้องมีคลิปสนุกๆให้ทุกคนดูแหละว่าไหม Cheer up cheer up ไม่แน่ใจว่าดวงสมพงษ์บรรยากาศข้างหลังเหมือนแบบเป็นประท้วงหรือเป็นสรรเสริญกิจกรรมอะไรสักอย่าง แต่ตำรวจเยอะมาก โอ้ยเหมือนเวลาดูละครเลยเธอ ตำรวจเยอะมาก เป็นร้อยนาย ฉันทำอะไร แล้วตรงนี้เหมือนมีแบบสี่แยกก็คือตำรวจอยู่สี่มุม สรุปว่าดิฉันเดินไปไม่ไหว <laughs> แดดมันแรงมาก ก็เลยลงมาในสถานีใต้ดินสักอันหนึ่งอะเหมือนเดินมาเจออันถัดไปมั้ง สถานีตรงเนี้ยประกอบไปด้วยแบบ เสื้อผ้านี่มีแหล่งช้อปปิ้งเล็กๆใต้สถานีรถไฟนะ แล้วก็อันนี้มาอยู่ในร้านสักร้านหนึ่ง ก็คือเป็นเสื้อผ้าแบบ ที่ไม่เหมือนตรงฮงแดก็จะเป็นผู้ใหญ่เลย แต่ว่าจะบอกว่าคนภายใต้สถานีเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบผู้สูงวัยเจ้าของร้านแบบมีอายุแล้วแบบใจดี นี่ฉันซื้อของเขาแล้วสภาพฉันไม่ไหวแล้วเขาเอาน้ำให้ฉันกินจ้ะก็เลยต้องอุดหนุนฉันหนึ่งตัว ซึ่งไม่ได้ขายแพงนะคะ ที่นี่ก็คือแบบเสื้อแบบ10,000 วอน10,000 วอนก็คือ300อะคือถ้าบ้านเราเนี่ยมันก็199บ้านเขาก็เริ่มที่10,000 วอนอยู่ที่300 บาทก็คิดว่าโอเคตอนนี้ก็อนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันที่จุดหมายต่อไป ฉันจะนั่งอยู่ดีๆจ้ะ พื้นที่จ้ะตอนนี้ต้องพักก่อน ข้างนอกมันร้อนจริงๆ เดิน2 นาทีพัก10 นาที ขี้เกียจแหละ ไปเจอจุดหมายต่อไปกันครับ ถึงสถานีอันกุกแล้วนะคะทุกคน รถไฟสถานีทางออกตรงนี้สวยดีอ่ะ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นหนังสือจีนโบราณ ก็รุงพลังทิพย์นะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวในหมู่บ้านโบราณกัน เดินก่อนนะ ตอนนี้กำลังเดินไปหมู่บ้านบุกชอน สถานีอันกุกนะคะ ข้างหลังตรงนี้เป็นซาวาซูสาขาที่อยู่ตรงนี้เวอร์มาก เป็นบ้านเก่า คนเยอะมาก แล้วก็จากสถานีก็คือเตรียมขาไว้เลยนะ ไม่แนะนำให้ช้อปปิ้งมาเยอะๆ เพราะว่า จากสถานีเดินเข้าไปลึกมาก แล้วพอจากในหมู่บ้านเดินเข้าไปอีกก็คือกว้างมาก คือตรงนี้เป็นพื้นที่ถ้าเดินเดินจริงๆ ก็คือเป็นทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จะเป็นแบบ พื้นที่สำหรับบ้านเก่า แต่ว่าเคยมาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว ความเจริญครอบงำแบบเร็วมากซาวาซูก็ไม่มีนะร้านแบบริมถนนอะไรอย่างเงี้ย ที่เห็นแบบละลานตาอยู่ก็คือไม่มี ตอนนั้นเดินออกมามีร้านต๊อกโบกีริมถนนเงาๆอยู่ร้านหนึ่งแต่ตอนนี้แบบร้าน chic cool เยอะมากร้านอาหารคาเฟ่เช่าชุด Nature Republic แบบร้านของฝากงงเลยจ้ะ เป็นประเทศที่โตเร็วมากๆจริงๆ เหมาะแก่การลงทุนนะคะ เราจะต้องเดินเล่นละ หรือเปล่านะ งงอ่ะ ขอพี <laughs> ถึงแล้วทางเข้านักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆคนเกาหลีก็เยอะแหละเขามาเดทกันต่างชาติก็เยอะมาก แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านต้องรักษามารยาทนะคะ ห้ามพูดเสียงดัง เพราะว่าตรงนี้เป็นบ้านที่มีคนอยู่จริงๆ ไม่ได้สร้างมาเพื่อแบบ ให้นักท่องเที่ยวแหละ ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัว ถ้ามาในเวลา prime time เช่นนี้ น่าเบื่อมาก ไม่สนุก คนเยอะ ถ่ายรูปอะไรไม่ได้หรอก แต่ ก็มาดูเป็นสีสันนะคะ จะเป็นถนนที่คนเช่าชุดฮันบกใส่เยอะมาก เหมือนเวลาไปญี่ปุ่นนะเนาะ ถ้าไปเกียวโตก็ต้องใส่ชุดยูคาตะอะไรเงี้ย แต่บ้านเมืองสงบดีนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้ชายาก็คือเดินเล่นอยู่ที่หมู่บ้านบุกชอนนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆ แล้วก็บรรยากาศร้อนมาก ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองบ่ายสาม ซึ่งก็คือไม่ไหวแล้วจะเป็นลมจริงๆ นี่คือเหงื่อนะ ตัวเปียกไปหมดแล้วเนี่ย หน้าก็คือแบบไม่ไหวแล้ว วิดีโอก็ใช่ <laughs> ค่ะลงมาตรงนี้ไม่สามารถบอกได้ เพราะว่ามันคือ ทางลับ ขอให้ทุกคนหาเจอทางลับเอง อันนี้จะเป็นโซนที่แบบเป็น shopping area เลยค่ะ มีคาเฟ่แล้วก็มี ของขาย มีของที่ระลึก ถ้ามาก็แนะนำว่าให้มากันอยู่ไปเลยทั้งวัน เพราะว่าพื้นที่ใหญ่โตมาก สรุปคลิปยังไม่จบ เพราะว่า <laughs> เดินผ่านของน่ารักน่ารัก ก็อยากจะเก็บภาพมาให้ทุกคนได้ดู คือข้างบนที่เป็นเมืองเก่าอะค่ะ มันต้องแบบสงบเงียบหน่อยเนาะ ดูสิ มีแม้กระทั่ง ช็อป Dr. Martens แต่ว่าสีฮิตที่นี่ก็จะเป็นสีพาสเทล summer สีฟ้าอ่อน สีครีม สีขาว สีชมพูอ่อน มอเตอร์ไซค์ที่นี่ขับเร็วมากนะคะทุกคน เร็วมากๆเลย ในที่สุด ฉันก็เจอ New Balance แล้วเข้าไปดูกันสาขานี้เป็นสาขาที่สร้างมาให้เข้ากับบรรยากาศเข้าไปดูกันเถอะ วันนี้กำลังออกไปเที่ยวต่างจังหวัด มีเพื่อนมารับ วันนี้กำลังจะไปแฮกูนะคะ เป็น1 ชั่วโมงที่ออกมาจากโซล ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าที่นั่นมีอะไรน่ารักน่ารักบ้างดีใจมากอ่ะ ได้เดินทางด้วยกัน นั่งรถ ไม่ต้องขึ้นรถไฟแล้ว แล้วก็ถ้ารอบนี้ทุกๆคนเห็นว่า CHAYA'S Weekend น้ำมัน ก็อยากจะบอกว่าดิฉันไม่ได้เอาแป้งมาดิฉันลืมเอาแป้งมา แป้งแบบดูดิจิ้งจกหน้าก็คือจะมันเมือก เหมือนเหงื่อออกตลอดเวลาคือถ้าเหงื่อออกก็คือมันเมือกกว่าเดิมอีกนะ ฮัลโหลทุกคนจ๋า ตอนนี้อยู่ที่ Dirty Trunk Coffee Factory ใหญ่โตมาก เมื่อกี้เข้าไปแล้วหนึ่งกลุ่ม แล้วก็ออกมาถ่ายคลิปใหม่ ก็คือดีงามมากใหญ่มาก ตรงนี้คือพาจู area ซึ่งก็ไม่รู้มันก็เป็นจังหวัดอะจังหวัดพาจูแล้วกันเนาะขออนุญาตเรียกว่าจังหวัดเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะใหญ่มากชอบปลื้ม ถึงแล้วจ้าทุกคน ร้านข้างในก็เป็นร้านขนมหวานอาหารกาแฟนะคะ ทุกคนสวยงามมากดูสิ ดูหน้าฉันสิ แสงเสริงเขาดีมากจริงๆทุกคน แล้วก็ราคาก็เป็นราคาคาเฟ่ปกตินะ ที่เกาหลีก็อยู่ที่แก้วละประมาณ 300 บาท มีทั้งของหวานขนมปังเค้กแล้วก็มีแอลกอฮอล์แหละสำหรับคนที่อยากกิน บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้ตามมาได้น่ารักมากดูสิ แล้วก็มีมุมครัวเปิดที่ให้ทุกคนดู แต่ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ที่นั่ง ถ้าไม่ได้อยากได้โต๊ะแบบเป็นทางการก็สามารถนั่งได้ นั่งกินเป็นแบบขั้นบันไดนะขึ้นไปชั้น2นะคะ บันไดก็คือสูงชันสุดๆ แต่ว่าไฮไลท์มันจะอยู่ที่ชั้น2เหมือนเป็นมุม signature ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปหอบเนาะ <laughs> อะไรทำอะไรก็หอบหอบไปหมด ถึงชั้น2แล้ว ใหญ่ไหม อาหารมาแล้วกินดีกว่านะฮะ ด้วยความว่าอยากได้มุมที่สวยงามไง ก็เลยไม่นั่งที่โต๊ะ วันนี้ลืมเอาไมค์มาขอโทษนะคะ น้ำของเราเป็นน้ำงาดำเผ็ดมากนี่คือชั้นของงาดำอ้าวข้างบนล่ะงมนมอ่ะไม่คนอีกแล้วโรคจิตชอบไม่คน เฮ้ย อร่อยดีอ่ะ ไม่หวานมาก ออกจากร้านเมื่อกี้มาแล้วนะคะ ก็มาที่ร้านข้างๆ ก็คือถ้าจากร้านเมื่อกี้หันหน้าออกถนนใหญ่ แล้วร้านนี้ก็จะอยู่ซ้ายมือติดกันนะฮะ เป็นร้านขายซีฟู้ดเขาเรียกอะไรหม้อไฟซีฟู้ดเดี๋ยวไปดูกันว่าน่าจะเป็นยังไง ไม่เคยกินเลยที่แบบเป็นซีฟู้ดแบบหม้อร้อนแบบของเกาหลี ถ้าเคยเห็นแบบว่าพวกปลาหมึกตัวใหญ่ๆ กุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะเป็นครั้งแรก นี่นะหน้าร้านเป็นแบบนี้นะ มีที่จอดรถ ถ้าสมมติมาตรงนี้คิดว่าทุกคนจะต้องขับรถแหละ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเมืองมันไกล แสงสวยแสงงามตอนนี้เป็นเวลา6 โมงไป หาข้าวมื้อเย็นกินกันนะคะ บรรยากาศในร้านจะอารมณ์เหมือนแบบร้านสุกี้เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะได้อาหารแล้วว้าว อาหารมาแล้ว ใหญ่โตมโหระทึกมาก มีเสื้อกันกระเด็นด้วยนะฮะ เตรียมตัวกินดีกะ ร้อน หอยอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ หอยแมงภู่มั้ง ทุกคน อันนี้คือหอยเป๋าฮื้อจากเกาะเชจู เกิดมาไม่เคยกินหอยเป๋าฮื้อแบบนี้เลยอะแบบสดๆอะ ดีอะมันแบบมันหนึบๆแต่ไม่เหนียวเท่าปลาหมึกแล้วก็ไม่เหมือนหอยด้วย เมื่อกี้นั่งกินอยู่คุยกับเพื่อนเกาหลีเรื่องวัฒนธรรมที่ต่างกัน ก็คือคนที่นี่ชอบกินกับก่อนแล้วก็ตามด้วยข้าว หรือว่ากินกับก่อนแล้วก็ตามด้วยข้าวอยู่ดี อย่างเช่นเมนูที่คนไทยรู้จักก็จะเป็นบูดักจิเกใช่ปะที่เป็นมาม่าคือคนไทยอ่ะกินแค่นั้นไงแต่คนเกาหลีคือ พอมันน้ำงวดเขาจะใส่ข้าวลงไปด้วย เพื่อนฉันได้บอกว่าสำหรับเขาข้าวที่เอาไปผัดตอนสุดท้ายอ่ะมันเหมือนเป็นขนมนะ <laughs> เขาจะชอบปะ อีเมื่อกี้ที่อวดไปอีนี่ ก็คือตอนจบงงวะ ไม่ใช่ dessert ไม่ใช่ขนมหวานนะ ฉันงงเขาจะบอกว่าอ้าวแต่ว่าไออาหารที่มันเป็นมาม่าในหม้อต้มแล้วมันจะมีข้าวอยู่เหรอมันเป็นข้าวชนข้าวแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ มาม่าก็คือมาม่าข้าวก็ส่วนข้าวต้องแยกกันนะ งงปะ งงวะ แค่นี้แหละเรื่องเมาก็คือของที่นี่สดทุกอย่างเลยขอเวลาไปกินดีกว่าอวดอ้างแต่เพียงเท่านี้ฮะงั้นเดี๋ยวจะไปหาที่กินขนมอีกสักที่หนึ่งแล้วค่อยกลับบ้าน ฮัลโหลค่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้อยู่อีกที่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านสุดฮิตนะตอนนี้ ชื่อร้านว่าโมดงโดนัทแอนด์จิลาโต้ว้าวน่ารักมากร้านตรงพาจูทุกร้านแบบใหญ่โตโออ่ามโหระทึกมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือเพื่อนพามาเพื่อนแนะนำซึ่งทุกร้านก็คือติดกันน่ะ อันนี้แบบขับรถมาประมาณ10วิถ้วน10วิถ้วน ก็คือถึงแล้ว อันนี้เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ รอคิวรอคิว หน้าร้านจะเป็นมุมมหาชนนะคะ ว้าว ร้านน่ารักมาก ร้านแบบ น่ารักเกินไป ถ้าใครเป็นสายแบบคอนเทนต์สายถ่ายรูปก็ต้องมา ร้านกว้างขวางมากมี2ชั้น ชั้นบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วส่วนชั้นล่างก็เป็นเหมือนเมื่อกี้แหละ ร้านแบบ ขนมหวานจริงๆด้วยอ่ะอุ้ยมาแล้วแบบปลื้มเลยดูดิ น่ารักไปหมดทุกสิ่งตรง จะไปหาน้ำกินสักแก้วหนึ่งถ่ายรูปเล่น ร้านน่ารักมากอ่ะ อารมณ์แบบบ้านขนมหวานนะเธอ สีพาสเทล ดังนั้นวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมถ้าใครชอบคลิปของ CHAYA'S Weekend และอยากเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนส่วนใครที่ยังไม่เคยติดตามการเปิดมาเจอโดยบังเอิญก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันไปด้วยนะคะใครอยากจะคอมเมนต์อะไรใดๆก็บอกได้เช่นกันวันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนค่ะฉันออก